สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนนะครับ สอบถามสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ ว่าวัวตัวเนี้ยมันท้องหรือไม่ ซึ่งวัวตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองหรือวัวไทยนะครับ ตอนนี้ลูกก็อายุ 10 เดือนแล้วนะครับนี่คือลักษณะของ ท้องวัว ซึ่งผมก็คิดว่า มันน่าจะท้องนะครับเพราะว่าตอนที่เราซื้อมานะครับ ลูกมันก็อายุได้ประมาณ 3 เดือน ก็เลยเข้าใจว่ามันน่าจะท้อง ก่อนที่เราจะซื้อมา นี่นะครับ นี่คือลักษณะของท้อง แม่วัวนะครับ ลูกอายุ 10 เดือน นี่ครับ ถ้าดูจากลักษณะของท้องแล้ว ผมก็เข้าใจว่า มันก็น่าจะมีลูกนะครับนี่นะครับ ท้องมันใหญ่พอสมควรเลยนะครับสำหรับ แม่วัวตัวนี้ แต่ว่าแม่วัวตัวนี้นะครับ มันยังให้ลูกกินนมอยู่เลยนะครับเนี่ย ซึ่งผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่า วัวที่ ลูกอายุ 10 เดือนแล้วนะครับยังให้ลูกกินนมอยู่ ก็เลยไม่มั่นใจว่าวัวตัวนี้มันจะท้องหรือไม่นะครับ เพราะว่าปกติ ถ้าลูกโตแล้ว หรือวัวท้องแก่นะครับ มันก็น่าจะ ไม่ให้ลูกกินนมแล้วนะครับเนี่ยถ้าเกิดท้องก็น่าจะประมาณ 6-7 เดือนนะครับ ดูจากลูกนะครับเพราะว่าลูกอายุ 10 เดือน ถ้าเกิดมันท้องมันก็น่าจะประมาณ 6-7 เดือนประมาณนี้นะครับ แต่ปรากฏว่า มันยังให้ลูกกินนมอยู่ผมก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่าวัวตัวนี้มันท้องหรือไม่ วันนี้ก็เลยเอามา แลกเปลี่ยนนะครับ มาสอบถามสำหรับคนมีประสบการณ์นะครับ ว่าวัวตัวนี้มันท้องหรือไม่นี่นะครับ อันนี้คือลักษณะของแม่วัวนะครับ นี่ ซึ่งผมก็คิดว่ามันท้อง แต่พอเห็นลูกมากินนม ผมก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะท้องจริงหรือไม่ถ้าเกิดว่ามันไม่ท้อง ผมก็จะได้ สังเกตใครเป็นสัตว์นะครับ ถ้ามันเป็นสัตว์ก็จะได้ หาพ่อมาผสมนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดว่ามันท้องแล้ว ผมก็เลยไม่เคยสังเกตเลยว่า แม่วัวตัวนี้มันเป็นสัตว์หรือไม่นะครับ ก็เลยมาสอบถามนะครับ ใครที่มี ความรู้มีประสบการณ์นะครับ ก็อยากจะสอบถามว่าวัวแม่นี้ลักษณะแบบนี้นะครับ คือท้องใหญ่ เต้านมก็ตึงแล้วนะครับ แต่ว่ายังให้ลูกกินนมอยู่วัวแม่นี้ ถือว่าท้องหรือไม่นะครับ ก็เลยมาสอบถามนะครับ ใครที่มีความเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์สำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ